แต่งหน้าเอาแต่งหน้าให้แม่ดิ
แกะ
มันแกะเลย
ปะปะ
เปิดแล้ว อ่ะแต่งหน้าให้แม่ดิ แต่งยังไง เอาเร็ว ทาตรงไหน หนูมันต้องเยอะขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวแม่แน่แดง เดี๋ยวแม่หน้าแดงอ่ะทาตรงไหน
นี้
ทาอ่ะอ๋อทาแก้ม อืม ตรงไหนอีก สวยยัง
นี้
สวย
นี้
สวยแล้วใช่ไหม โอ้
โอ
โห แม่จะเหมือนลิงไหมเนี่ย ฮะ เหมือนไหม
โอ
ไม่เหมือนใช่ไหม ไม่เหมือนลิงใช่ปะ สวยปะ
เอ
สวยอาทาตรงไหนอะทา ไหนทาให้แม่หน่อย ทาอีกข้างหนึ่ง เมื่อกี้ได้ข้างหนึ่งแล้วใช่ปะ
แกะ
อ่า โอเค มา ทามา
มา
มา อาทาดิ เนี่ย แม่จะเหมือนตูดลิงไหม เหมือนไหม
หมอ
เหมือน อืม อ่ะ ไม่แต่งแม่แล้วเหรอ ไม่ทาให้แม่แล้วเหรอ อืม ทาตรงไหน ทาตรงไหนอะ ทาตรงไหน
นี้
อืม ทา อืม อืมไปทาตาลูก อืม
เฮ้เฮ้เฮ้
โห ฝีมือลีโอ เป็นไง สวยแล้ว
เจ๊
สวยไหม
เจ๊
สวย สวยใช่ไหม
นี่
อื
นี่
ม นี่สีอะไร สีอะไร
อืม
สีพู พูอีกแล้ว ไหน สีอะไรลูก สีอะไร
อืม
สีพู โอ้ ช่าง
กะ
ช่างลีโอ
โอ
ช่างลีโอ ช่างลีโอใช่ไหม อ่า แต่งหน้าเสร็จบ๊ายบายดิ บ๊ายบายดิ แต่งหน้าเสร็จบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจุ๊บจุ๊บหน่อย จุ๊บ ทำตาหวานปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง ทำปากจุ๊บ จุ๊บ <laughs> ไหนยักคิ้วทำไง อ๋อ ยักคิ้ว <laughs> ยักคิ้ว โอ้ ยักทั้งหน้าเลย <laughs> ทำปากเป็นหมูดิ หมูทำไง หมู ทำปากหมู อุดอุด อุดอุด
เฮ้ เฮ้
<laughs> เย้ บ๊ายบาย อื้อหือ